สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น SC จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น SC หรือว่าบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยที่ธุรกิจหลักของเขานะครับ ก็เป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย โดยที่ตัวบริษัทนะครับ ก็จะเน้นไปที่โครงการในแนวราบ พวกบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโครงการในแนวสูงนะที่เข้ามาช่วยเสริมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก ซึ่งก็ทำให้รายได้หลักตรงนี้นะครับ รายได้จากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายเนี่ยเขาก็จะมีสัดส่วนรายได้ประมาณ 94-95% ของรายได้จากการดำเนินงานของตัวบริษัท นอกจากธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้แล้วนะครับ ที่เป็นธุรกิจหลักของเขา ก็ยังมีอีก 2 ธุรกิจนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจย่อยที่สร้างรายได้ให้กับตัวบริษัทได้เช่นกัน ก็จะมีในส่วนของธุรกิจเพื่อการให้เช่า แล้วก็ธุรกิจที่ปรึกษาและบริหารงานด้านบริหาร เทคนิควิศวกรรม และระบบงานสนับสนุน สำหรับผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นคนที่อยู่ในตระกูลชินวัตร เท่าที่ผมเห็นเนี่ยจะมีลูกสาวก็2คน แล้วก็แม่อีก1คนนะครับ มีสัดส่วนรวมๆกันแล้วเกือบๆ 60% นะครับ สำหรับในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ตรงนี้ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับ ในไตรมาส 1 ปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 3,854.24 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ 387.68 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 9 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ กำไรสุทธิของตัวบริษัท Q1Q ก็ลดลงประมาณ 33.24% ส่วน Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ 6.99% โดยที่สาเหตุหลักที่ทำให้ผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น SC ลดลงนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากการขายในธุรกิจหลักของเขาไม่ว่าจะเป็นโครงการในแนวราบแล้วก็โครงการในแนวสูงเนี่ยลดลงนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดในไตรมาส 1 ปี 65 เราจะเห็นว่าในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับ ในไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ยก็เป็นการใช้เงินออกมานะประมาณ 2,725.29 ล้านบาท โดยที่หลักๆแล้วเราจะไปเห็นในส่วนของสินค้าคงเหลือนะครับ ในไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ 520.20 ล้านบาท ซึ่งอันนี้เข้าใจว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องโครงการที่อยู่ใน backlog หรือเปล่านะครับ ก็คือมันยังไม่สามารถที่จะรับรู้รายได้ได้ในไตรมาส 1 ปี 65 ก็เลยกลายเป็นสินค้าคงเหลือหรือเปล่าตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันมีผลทำให้ เงินสดสุทธิของตัวบริษัทเนี่ยมันติดลบนั่นเองนะ โดยที่ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยในไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ ตัวบริษัทก็ยังไม่ได้มีการลงทุนอะไรเพิ่มนะครับ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ ในไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ย ก็เป็นการใช้เงินออกมานะสุทธิประมาณ 767.98 ล้านบาท ในรายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นนัยสำคัญนะครับ โดยภาพรวมแล้วล่ะจะต้องมาดูในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับ ในส่วนของสินค้าคงเหลือในไตรมาสต่อๆไปนะครับ ว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยจะลดลงหรือเปล่า โดยภาพรวมแล้วนะครับ ในไตรมาส 1 ปี 65 เงินสดสุทธิของตัวบริษัทเนี่ยก็ลดลงประมาณ 3,455.10 ล้านบาท ซึ่งก็มีผลทำให้ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิของตัวบริษัททั้งหมดนะครับลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 1,979.70 ล้านบาท ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น SC นะครับในไตรมาส 1 ปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 49,316 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 28,789.03 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 25,660.60 ล้านบาท คิดเป็นค่า DE ประมาณ 1.40 เท่า ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้ไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ในระดับกลางๆนะ แต่ก็ไม่ถือว่าต่ำนะครับ โดยที่สินทรัพย์รวมในไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ยก็ลดลงเล็กน้อยนะประมาณ 0.88% ซึ่งก็ลดลงมาจากหนี้สินที่ลดลงนะครับประมาณ 3.07% ในขณะที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 2.37% ปัจจุบันนะครับค่า PE ของตัวบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ 7 เท่ากว่าๆเกือบๆ 8 เท่านะ ค่า PBV นะครับประมาณ 0.8 เท่านะครับ ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลจะอยู่ที่ประมาณ 4-7% ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็ใกล้เคียงกับในกลุ่มแหละ เพราะว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็จะให้ปันผลประมาณนี้นะครับ โดยที่ราคาของหุ้น SC ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่3บาท24 สตางค์ต่อหุ้น ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะ ถ้าเราดูจากอัตรา Net Profit นะครับประมาณ 10% ขึ้นเลยนะ ตลอดเลยนะ การทำกำไรค่อนข้างที่จะคงที่พอสมควรเนาะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น SC ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นขาลงนะเพราะว่าราคาก็หลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมาค่อนข้างก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับราคามีการสร้าง New Low ด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของเส้น RSI ก็มาเกาะๆใกล้ๆกับแถวโซน Oversold นะครับ ก็ถือว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสมเพียงแต่ว่าคือ แนวโน้มราคาเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้อีกนะครับ มีโอกาสจะลงมาแถวๆประมาณสัก3บาทซึ่งตรงบริเวณนั้นก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญของเขาเลยนะประมาณ2.94 บาทถึง3บาทนะครับตรงบริเวณนั้น ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เราจะเห็นว่าตรงบริเวณ3บาทนะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกับเส้น MA 200 ด้วยนะในกราฟรายสัปดาห์ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่ ราคาของหุ้น SC นะครับมีโอกาสจะลงมาหาตรงเส้น MA 200 ในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งมันก็คือตรงบริเวณ3บาทนั่นเองนะครับและถ้าเราดูดีๆนะเราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาก็หลุดตรงเส้น MA 75 ในกราฟรายสัปดาห์ลงมาด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ามีโอกาสที่ราคาน่าจะลงมาหาตรงบริเวณ3บาทนะครับ ประกอบกับในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายสัปดาห์ก็ลงมาใกล้ๆกับโซน Oversold แล้วนะครับก็คิดว่าอาจจะต้องรอให้เส้น RSI ลงมาอยู่ในโซน Oversold ก่อนแล้วก็มีการกลับตัวอะไรแบบนี้ก่อนนะครับราคาถึงจะมีการกลับตัวขึ้นมาก็ได้นะครับ ถามว่าตอนนี้น่าสนใจไหมมันถ้ามองกันในมุมมองของกราฟเทคนิคเนี่ย มันยังมีโอกาสที่ราคาจะลงไปได้อีกนะครับแต่ถ้าเราดูในส่วนของมุมมองใน งบการเงินที่เกิดขึ้นนะครับก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะก็ถือว่าราคาน่าสนใจ นะครับ แต่ก็ต้องมาดูหลายๆอย่างประกอบเนาะสำหรับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะครับ โอเคอย่าลืมนะครับการลงทุนทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจมาลงทุนในหุ้นตัวไหนก็ตามนะครับ อยากให้พิจารณาในส่วนอื่นๆประกอบการตัดสินใจของเราให้รอบคอบก่อนละกัน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกันสำหรับเพื่อนท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ